สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LM Cafe กันอีกหนึ่งครั้งพบกับผม GM นะและ
มีเดย์ครับ
วันนี้ครับหลังจากที่เราได้เห็น standing ล่าสุดของ Nation มา เราเลยจะมาทำคลิปนี้กันครับ นั่นก็คือ Meta ตอนนี้ใครไปต่อเป็น Meta เกมของช่วงนี้นะครับสำหรับ Flesh and Blood Meta เกมเนี่ยมันคือยังไงครับพี่เดย์
จริงๆแล้ว meta เนี่ยมันพูดได้ทุกการเลยนะ ประเภท deck ที่เล่นเยอะที่สุด หรือว่าคนเลือกเอามาแข่งมากที่สุด มีประเภทที่ว่าชนะ win rate เยอะสุด แล้วก็มีประเภทหนึ่งคือ deck ที่แก้ทาง meta
สำหรับ Meta ตอนนี้ครับ ผมจะอ้างอิงจาก Final Standing ของ Nation
Nation 2025
ซึ่งก็คือภาพนี้เลยนะครับสำหรับ Nation ใครที่กำลังงงนะครับว่างานแข่ง Nation เนี่ยคืออะไร มันคืออะไรครับพี่เดย์
Nation เนี่ยก็คืองานแข่งระดับชาติ ถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือเหมือนกับประเทศไทยเราก็เพิ่งผ่านไปเนาะ ทีเนี้ยคราวที่ว่าเราเอาภาพนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันคือสิ่งที่แสดงให้ดูแล้วครับว่าตัวละครไหนอ่ะมันน่าสนใจมันฮิตมันฮอตมากๆ
เราก็เลยอยากจะมาแนะนำ 5 ตัวละครที่น่าเล่นในช่วง meta นี้กันครับ เริ่มจากตัวละครตัวแรกครับซินด้า Darkai of Retribution
เจ๊สวยคนนี้
ผมเข้าใจมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าผมเพิ่งขายมัน <laughs> ซินด้าครับเป็นหนึ่งใน
<laughs>
deck ที่มี value สูงมาก แล้วก็บุกแบบหน้าไหม้ข้อดีของเขาครับ คือการที่พวกการ์ดต่างๆเนี่ย cost ของเขาครับจะน้อยมากๆ คือ0เนี่ยเยอะมาก แล้วก็1เนี่ยจะเป็นบางใบเท่านั้น ด้วยความที่เทคของเขาอะครับ มันค่อนข้างที่จะง่าย และไหนยังจะมีFlick Knife ปาดาบได้อีกทำ damage แบบกันไม่ได้เยอะมากพอสมควรทำให้เอาจริงซินดราเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่top meta มากตอนนี้ การมาถึงของเกรี่โบนด้วย เรียกว่า
ตอนแรกคือกินได้โอ้คนที่โอเคนะ แต่ตอนนี้คือพอเกมบอลมาเหมือนมีบันไดเพิ่มขึ้นมา
ใช่
บันไดตัวนี้ขึ้นมาแล้ว
แกน deck ของเขาเนี่ยจะต่างจาก deck นินจาตัวอื่นตรงที่เขาจะต้องทำการจั่ว ซึ่งซินด้ายิ่งได้จั่วยิ่งแรงครับ เพราะนั้นบาง deck ที่เราจะเห็นคนเล่นซินด้าบางคนอาจจะใส่ทั้ง Mark Momentum และใส่ Troll Dagger เข้าไปด้วยรวมถึง Ascental Empowerment เพื่อที่จะทำการเร่งจั่วที่เอามาแบบปิดจบศัตรูให้ได้ไวที่สุด มันก็เลยกลายเป็น top meta ของตอนนี้เลยครับสำหรับซินด้าตัวละครถัดไปครับอารักนีสลิปปี้ตัวที่มีเทคที่บอกว่า stealth ของทั้งสองฝ่าย <laughs> ติโกเคนกรณีเดียวกันกับของซินด้าคือ value บุกเขาสูงมาก อันเนี้ยมันแย่กว่า <laughs> เพราะว่าการ์ด Assassin ครับ พี่เดย์ก็รู้มันมีหลายใบ พี่เดย์ชอบมีใบไหนบ้างฮะ
ออกนี่
Born of Agony
เรียกว่าทำลายมือชิบหายไปป่วงดูมือด้วยทำลายด้วย ผมไม่เจอในงานแข่งขันล่าสุดคือโหวุ่นวายมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะ go again หรือเปล่าหรือเขาจะบวกมันตรงนี้แหละ มันเลยกันยากนะ อย่างเงี้ยทำให้เราแบบว่าตัวยากเพราะว่าเราเสียของเยอะ
มันจะมีการ์ดลบโหดๆอยู่ มันก็เลยรู้สึกว่า value เนี่ยมันเยอะมากเช่นกัน
ถ้ามันตุกติกได้เยอะมากแย่ได้หลายอย่างคือถ้าสู้กับซินด้าคือสูสีอยู่ เพราะว่ามันสามารถเด็ดมือฝั่งตรงข้ามได้ซินด้าฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ถัดไปครับอันดับที่ 3 นะครับ โอ้ลูกรักมากสำหรับผมเอวิโบนฮะ
โอ้โห
โดนฟาร์มยับ
เกโบนี่คุณน้านี่เล่นทั้งสองตัวนะ ทั้งซินด้าทั้งเกโบ คุณน้าคิดยังไงกับเกโบตอนนี้
สำหรับผมอะเกวิโบนคือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล่น mid range ได้ง่าย ถ้าเราสามารถเสกลูกแล้วทำ value กับลูกเนี่ยไปเรื่อยๆ ซึ่งเกวิโบนครับมันมีหลากหลาย step ในการเล่นมาก คุณจะไปเล่นสาย aggro ก็ได้ ที่จะเล่น Golden Triple 3 สี เรียกลูกมาตีแค่รอบเดียว แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ สร้างทองเม็ดเงินต่างๆ แล้วก็รีบเร่งให้มันจบ หรือจะไปเล่นสาย mid range ที่เล่นตัวละครที่แบบมีเอฟเฟกที่แบบว่าอย่างช่ำอย่างตัวของอังกะหรือจะไปเล่นสายเดียวกับที่ผมเล่นก็ได้ที่เป็นสาย defense เน้นแบบสายฟ้าเยอะๆ การ Wizard ได้ แล้วก็ play ปิดจบของมันคือการลงวอลเตอร์
ฟอร์เรียนก็สู้เกมบอลไม่ได้นะแต่ตัวสู้เกมบอลไม่ได้ถ้ามินเลียนอย่างการเดียนก็คือเหงื่อตก
สำหรับตัวละครถัดไปครับ นั่นก็คือ Prism
ไปซึม
ยังไงบ้างครับพี่เดย์ตัวนี้
ด้วยความที่ว่าเขามีนางฟ้า แล้วก็เวลาเขาเจอพวกที่เป็นเกมบอลเขาก็ตีไอไลน์แล้วก็ใส่โซได้ครับเสิร์ชนางฟ้าก็มาตีตัวละครฝั่งตรงข้ามได้อยู่ดี แล้วก็ tempo ของมันอ่ะมันสู้ได้ทุกตัว มันสู้ได้ทุกตัวจริงๆ มันต้องใช้ skill การเล่นค่อนข้างสูง แล้วก็มือบางครั้งมันก็บิดได้เหมือนกัน
ถัดไปครับอันดับสุดท้ายของเราเวอร์แดน Shorn of the Rose พี่เวอร์แดนเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าเป็นหนึ่งใน wizard ที่ตอนนี้มาแรงมาก เป็นสาย wizard ที่จะตีก็ได้ หรือจะรอ OTK ตอนจบก็ได้ ด้วยการมาถึงของสร้อยใหม่
แสบมากครับตัวนี้ เรียกว่าถือว่าเป็นตัวละครที่น่ารักด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็น 5 ตัวละครที่ควรเล่นกันนะครับใน meta นี้ ต่อไปครับ หลังจากที่เราได้รู้ 5 ตัวละครแล้ว ผมอะรู้สึกว่าบางคนน่ะเขาอาจจะไม่อยากเล่น 5 ตัวนี้ก็ได้ เราเลยจะมาเสนอทางเลือกอื่นให้สำหรับใครที่อยากจะเล่น
ได้เลย
deck เฉพาะกลุ่ม เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย
Dash IO
มันเป็นยังไงครับพี่เดนไหนลองอธิบายให้คนดูได้รู้
Dash IO เนี่ยเป็นเด็กหนึ่งที่มีความเสถียรระดับหนึ่งนะ ก็คือมันอะถูกสร้างเพื่อตีแรงมากๆ
ครับ
แล้วก็ตีรัวๆเลย ถ้ามือ IO มันบล็อกจริงๆอ่ะซิงด้าก็ไม่ไหวฮะขี้แตกเหมือนกันจริงๆมันเอาได้ว่าใครจะแรงกว่ากัน
สำหรับผมนะมันจะมี deck หนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะติด top meta ด้วยซ้ำแต่ว่าเขาหายไปเลยเป็น deck ที่เหมือนมามืดอ่ะเขาไม่เคยมีชื่อมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ที่เขาออกมาจนกระทั่งอยู่ดีๆเขาก็กลับมาเพราะการมาถึงของ gem ใหม่คัตไซอะคัตไซครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ midrange เก่งมากพอๆกับเกวิโบนเลยเขาไม่จำเป็นต้องตีแรงแต่ทุกคิดเขามีเอฟเฟกต์หมดคัตไซก็ยังเด็กมือได้อยู่ provoke อีกหลายๆอันที่เขาก็จะสามารถเด็กมือได้ด้วยเช่นกันก็ประมาณนี้ครับสำหรับ meta ของเราก็ก่อนที่เราจะจากกันไปครับพี่เดย์อยากจะฝากบอกอะไรกับทุกคนไหมฮะ
ผมอยากรู้ว่าพวกคุณอยากเล่นอะไรกัน พวกคุณมีความเห็นยังไงกับ meta นี้ คุณอยากเล่นตัวละครนี้ จริงๆแล้วตัวละครนี้เก่งกว่านะครับ อะไรเงี้ย หรือว่าตัวละครเนี้ยผมเล่นมาแล้ว โอ้ชนะทุกทัวร์นาเมนต์เลย ทำไมคุณไม่พูดถึงตัวละครนี้ล่ะ รู้รักหรือเปล่า แต่ไรหน้าเงี้ยหายไปไหน
ก็
comment พูดคุยกันได้นะครับ เราชอบเลย ถ้าชอบตัวไหน หรือว่าอยากมีอะไรแนะนำ
comment กันไว้ได้นะครับชอบตัวละครไหนอยากให้เราพูดถึงตัวละครไหนก็สำหรับวันนี้ผม GM นะและ
มีเด้ครับผม
ขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ